สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการณคริสตจักรมหาพรกรุงเทพนะครับ ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ที่ผ่านไปเป็นเทศกาลแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์ แล้วก็ในวันนี้ในช่วง 2-3 วันนี้นะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับเทศกาลตรุษจีน ฮาเลลูยาขอที่ประชุมได้ยืนขึ้นนะครับหันไปหาคนซ้ายมือขวามือนะครับผมแล้วบอกเขาว่าเยชูไอนี เยชูไอนี แปลว่าพระเยซูรักคุณภาษาจีนนะครับสำเนียงผมอาจจะไม่ได้เท่าไหร่นะครับลองไป search ดูสำเนียงที่ถูกต้องเป็นอย่างไรเลยเยชูไอนี พระเยซูรักคุณนะครับ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรที่มาจากพระเจ้าไม่ว่าอั่งเปา จะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่เราจะอยากได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพระคุณและพระพรความรอดจากพระเจ้าอาเมน อาเมนให้เรารับพระพรรับพระคุณและรับกำลังใหม่ๆจากพระเจ้าและชื่นชมยินดีด้วยกันครับให้เรานมัสการ ฮาเลลูยา จิตใจข้าเจ้าควรเข้าใจ เจ้าควรรู้ดี ความจริงของพระเจ้าถึงพวกเรา พระเจ้าของเราอยู่เคียงข้างเรา จิตใจข้า เจ้าไม่ต้องกลัวแต่จงวางใจ โดยอำนาจและฤทธิ์อันชอบธรรมจะส่งเสริมและนำเจ้าไป เจ้าจะทะยานขึ้นสูงดังอินทรียืดโดยหัตถ์ของพระองค์มีกำลัง และพร้อมจะสู้ฟันร้องออกนามพระองค์เพราะพระเจ้านั้นไม่สูญสิ้นเรี่ยวแรงทางพระองค์เกินเข้าใจเราจะขอวางใจ ด้วยสิ้นสุดใจของเรา จิตใจข้า เจ้าควรเข้าใจ เจ้าควรรู้ดี ความจริงของพระเจ้าถึงพวกเรา พระเจ้าของเราอยู่เคียงข้างเรา จิตใจข้า เจ้าไม่ ต้องกลัว แต่จงวางใจ ด้วยอำนาจและฤทธิ์อันชอบธรรมจะส่งเสริมและนำเจ้าไป เจ้าจะทะยานขึ้นสูงดังอินทรียืดโดยหัตถ์ของพระองค์มีกำลัง และพร้อมจะสู้ไป ร้องออกนามพระองค์ ว่าพระเจ้านั้นไม่สูญสิ้นเรี่ยวแรงและทางพระองค์เกินเข้าใจเราจะขอวางใจ ด้วยสิ้นสุดใจของเรา และเราจะยึดมั่นในพระสัญญาจะเฝ้ารอคอยพระองค์ และเราจะยึดมั่นในพระสัญญาจะเฝ้ารอคอยพระองค์ เราจะยึดมั่นผู้ที่รอคอยพระเจ้าเขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี จะยึดมั่นในพระสัญญาเฝ้ารอคอยพระองค์เจ้าจะทะยานขึ้นสูงดังอินทรียืดโดยหัตถ์ของพระองค์มีกำลัง และพร้อมจะสู้ไปร้องออกนามพระองค์เพราะพระเจ้านั้นไม่สูญสิ้นเรี่ยวแรงทางพระองค์เกินเข้าใจเราจะขอวางใจ ด้วยสิ้นสุดใจของเรา เราจะทะยานขึ้นสูงดังอินทรียืดโดยหัตถ์ของพระองค์มีกำลัง และพร้อมจะสู้ไปร้องออกนามพระองค์เพราะพระเจ้านั้นไม่สูญสิ้นเรี่ยวแรงและทางพระองค์เกินเข้าใจเราจะขอวางใจ ด้วยสิ้นสุดใจเราจะขอวางใจ ด้วยสิ้นสุดใจเราจะขอวางใจ ด้วยสิ้นสุดใจของเรา โว้ โว้โว้ด้วยความเชื่อพี่น้องเราจะไปกับพระเยซู โว้ โว้ อันโน้นก็ไม่เป็น อันนี้ไม่กล้าทำ ออกมาก็คงไม่ดีเท่าไหร่ ก็เหมือนมันอ่อนแอ เหมือนไม่ฉลาดพอ ความหวังดูใหญ่โตแต่เหมือนมันคู่กัน ยังไงก็คงจะทำไม่ได้ จะสวยงามแค่ไห เหมือนไม่มีอยู่จริง ใจมันเล็กแต่ปัญหาใหญ่ ก้าวออกไป แต่ขามันสั่น ก็กลัวจะผิดหวังจะพ่ายแพ้ และเสียทุกอย่างไปอย่ากลัวพี่น้อง อยากให้รู้ว่าพระเจ้านั้นมองอยู่ ให้เธอรู้ให้เธอเชื่อในใจ อยากให้รู้ว่าพระเจ้าช่วยเธอได้ ยากแค่ไหนก็ไม่ลืมพระองค์ สิ่งเล็กๆข้างในมือกับความเชื่อข้างในใจ อยากตัวใหญ่แค่ไหนจะล้มลงต่อหน้าเธอ โอ้ โอ้โห ด้วยกัน โอ้ โอ้ ด้วยความเชื่อ อันโน้นก็ไม่เป็น อันนี้ไม่กล้าทำ ออกมาก็คงไม่ดีเท่าไร ก็เหมือนมันอ่อนแอ เหมือนไม่ฉลาดพอ ความหวังดูใหญ่โต แต่เหมือนมันคู่กัน ยังไงก็คงจะทำไม่ได้ จะสวยงามแค่ไหน เหมือนไม่มีอยู่จริง ก็ใจมันเล็กแต่ปัญหาใหญ่ ก้าวออกไป แต่ขามันสั่นด้วยกัน จะพ่ายแพ้และเสียทุกอย่างไป อยากให้รู้ อยากให้รู้ว่าพระเจ้านั้นมองอยู่ ให้เธอรู้ให้เธอเชื่อในใจ อยากให้รู้ว่าพระเจ้าช่วยเธอได้ ยากแค่ไหนก็ไม่เกินพระองค์ สิ่งเล็กๆข้างในมือกับความเชื่อข้างในใจ เล็กตัวใหญ่แค่ไหนจะล้มลงต่อหน้าเธอ ขอพระเจ้าเสริมกำลังเสริมความเชื่อให้เรามหาพรทุกคนนะแม่ ฮาเลลูยา อยากให้รู้ว่าพระเจ้านั้นมองอยู่ ให้เธอรู้ให้เธอเชื่อในใจ อยากให้รู้ว่าพระเจ้าช่วยเธอได้ ยากแค่ไหนก็ไม่เกินพระองค์ สิ่งเล็กๆข้างในมือกับความเชื่อข้างในใจ เล็กตัวใหญ่แค่ไหนจะล้มลงต่อหน้าเธอ อยากให้ รู้ว่าพระเจ้านั้นมองอยู่ ให้เธอรู้ให้เธอเชื่อในใจ อยากให้รู้ว่าพระเจ้าช่วยเธอได้ ยากแค่ไหนก็ไม่เกินพระองค์ สิ่งเล็กๆแค่ในมือกับความเชื่อแค่ในใจ และตัวใหญ่แค่ไหนจะล้มลงต่อหน้าเธอ โว้ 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 อาเมนโอ้ขอบคุณพระเจ้าด้วยความเชื่อในองค์พระเยซูเราจะฝ่าฟันทุกอย่างไปด้วยกันอาเมน อาเมน ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า ด้วยความเชื่อเราจะฝ่าฟันทุกอย่างไปด้วยกันได้ พระเจ้ามีพระประสงค์ ในชีวิตของเราทุกคน และให้เราเป็นพรแก่คนอื่น มิได้โฟกัสเพียงแค่ ความต้องการของเราเท่านั้นแต่ให้เราเป็นพรรับพรจากพระเจ้าแล้วให้เป็นพร พี่น้องในพระธรรม2โครินธ์บทที่1ข้อ3และ4สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงความเมตตา พระเจ้าแห่งความชูใจทุกอย่าง พระองค์ผู้ทรงชูใจเราในการทุกข์ยากทั้งสิ้นของเรา เพื่อเราจะสามารถชูใจคนเหล่านั้น ที่มีความทุกข์ยากอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ด้วยความชูใจ ซึ่งตัวเราเองได้รับ จากพระเจ้า อาเมน พี่น้องเรานมัสการ ข้ามองเห็นแสงแดด ตื่นโดยพระเมตตา ประทานลมพัดมา ให้หายใจ วันนี้ข้ายังอยู่พระองค์ไม่เคยหลับ อุ่นใจเมื่อได้รู้ ทุกวันทุกฤดูทรงคุ้มครองป้องกัน ไม่ห่างไกลต่อให้ทุกอย่างร บตัวจะน่ากลัวสักแค่ไหน ข้าจะไว้ใจ พระผู้ไทยที่ไม่มี วันเปลี่ยนแปลงขอให้รักพระองค์ มันคง เสมอไป ความสัตย์ซื่อของพระองค์ ดำรง ไม่เสื่อมคลายข้าเชื่อในพระสัญญา ไม่ว่านานเท่าไร พระเมตตา และพระคุณไม่จางหายนำหน้าข้าไปทุกวัน พระหัตถ์พระองค์ พระหัตถ์ของพระองค์ จะทรงยึดข้าไว้ ทรงเป็นที่ลี้ภัยข้าพึ่งใน พระเจ้าผู้เมตตา ให้ข้าไม่เคยขาด ประทานท่านเวลา ถ้อยคำพระสัญญา ข้ารู้ว่า จะเป็น จริงเสมอ ขอให้ทุกอย่างรอบรอบตัวจะน่ากลัวสักแค่ไหน ข้าจะไว้ใจ พระผู้ไทยที่ไม่มี วันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าความรักพระองค์ มันคง เสมอไป ความสัตย์ซื่อของพระองค์ ดำรง ไม่เสื่อมคลายข้าเชื่อในพระสัญญา ไม่ว่า นานเท่าไร พระเมตตา และพระคุณไม่จางหายนำหน้าข้าไปทุกวัน ข้าเชื่อในพระ สัญญา ไม่ว่า นานเท่าไร พระเมตตา และพร คุณไม่จางหายนำหน้าข้าไปทุกวัน ความรักพระองค์ไม่สิ้นสุดความสัตย์ซื่อพระองค์มันคงอยู่ตลอดไป ข้าเชื่อวางใจพระองค์
ข้า ได้ยินเสียงตรัส และข้าจะเชื่อพระองค์ ใจ ทำและหันกลับ คืนสู่พระองค์ เพราะทรงเรียกข้า สู่ความจริง ข้าอยู่ที่นี่ เรียกหาพระองค์ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต ปลอดภัยในพระหัตถ์ ให้พระคุณเป็นดังโลกำบังให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต อยู่ในน้ำพระทัยให้พระคุณ เป็นลมปกคลุม ตัวข้า
ข้า ได้ยินเสียงตรัส และข้าจะเชื่อพระองค์ ใจ ทอมและหันกลับ คืนสู่ภาคพระองค์ เพราะทรงเรียกข้า สู่ความจริง ข้าอยู่ที่นี่ เรียกหา พระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต ปลอดภัยในพระหัตถ์ ให้พระคุณเป็นดังโลกำบังให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต ในน้ำพระทัยให้พระคุณ ปกคลุมตัวข้า
สรรเสริญ ขอพระเจ้า ประกาศ อาเมน ขอที่เราจะเป็นคนที่ถ่อมใจให้พระเจ้าช่วยเราให้พระเจ้ายกเราขึ้นให้พระองค์ทรงปกป้องเรา และเราทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้า ให้เรามีความเชื่อไปด้วยกันคริสตจักรมหาพรอาเมน
ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชี ปลอดภัยในพระหัตถ์ ให้พระคุณเป็นดังโลกำบังให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต ในน้ำพระทัยให้พระคุณ เป็นร่มปกคลุมตัวข้า
ชีวิตข้ามอบ ถวายเป็นเครื่องบูชา เมื่อถึงเวลาข้าจากไป ข้ารู้พระองค์นั้นรออยู่ ชีวิตข้ามอบ ถวายเป็นเครื่องบูชา เมื่อถึงเวลาข้าจากไป ข้ารู้พระองค์นั้นรออยู่ ชีวิตข้ามอบ ถวายเป็นเครื่องบูชา ถึงเวลาข้าจากไป ข้ารู้พระองค์นั้นรออยู่ ชีวิตข้ามอบ ถวายเป็นเครื่องบูชา ถึงเวลาข้าจากไป ข้ารู้พระองค์นั้นรออยู่ สุดกำลังข้าจะวิ่งไป สู่เส้นชัยพระองค์ประทานรางวัลแห่งความชอบธรรมแก่ข้า สุดกำลังข้าจะวิ่งไป สู่เส้นชัยพระองค์ประทานรางวัลแห่งความชอบธรรม และข้าจะไม่หันหลังกลับ เพราะพระองค์พระเยซูคือผู้นำทางข้าเดินไปข้าจะยอมเชื่อฟัง
สุดใจทำตามพระบัญชาสุดชีวิต และวิญญาณข้ารู้ทรงจัดเตรียมหนทางข้าจะยอมเชื่อฟัง ดำเนินชีวิตถวายแด่พระองค์
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าข้าเราสรรเสริญพระองค์ พระองค์คือความชอบธรรมของเราทั้งหลาย พระบิดาเจ้าข้า พระองค์ทรง ถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชา